สวกลุ่มหนึ่ง ออกมาแถลงข่าวใหญ่โตคัดค้าน หรือต้านกรณีที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือเรียกว่า ดี เอส ไอ จะดำเนินคดีกับบรรดาสวที่มาจากการฮั้ว ไม่ใช่ฮั้วราคานะครับฮั้วเลือกตั้ง นะที่สอที่จะไปผิดกฎหมายเลือกตั้งสวหรือสอจะไปผิดเรื่องอ้างยี่ นะหรือแม้กระทั่งว่าจะสอไปเรื่องความผิดในข้อหาฐานฟอกเงิน ออกมาต้านครับ นะบอกว่าเรื่องแบบนี้ที่ ดี เอส ไอ ไปดำเนินคดีนั้นเป็นเรื่องการเมือง ผมบอกได้เลยว่าการดำเนินคดีไม่ใช่การเมือง ถ้าสมมุติว่าสวไปฮั้วในการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาจริง นะครับความผิดที่จะเกิดก็คือความผิดตามพรบการเลือกตั้งสวหรืออ้างยี่ที่เขาจะตั้งข้อหาหรือฟอกเงินไม่ใช่การเมืองครับ นะถ้าสมมุติว่าสวคนใดหรือกลุ่มใดบอกว่าตนเองบริสุทธิ์ไม่ได้มาจากการฮั้วแล้วจะไปโต้จะไปคัดค้านทำไม ก็ปล่อยให้เขาดำเนินคดีสอบสวนไป นะครับถ้าสอบสวนมันไม่เป็นธรรมสอบสวนไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ค่อยไปว่ากันตอนนั้นแต่ไม่ใช่มาต้าน นะเพื่อจะไม่ให้สอบสวนพวกของตนเองหรือแม้กระทั่งตนเองก็ไม่ทราบ นะอันนี้คือมันไม่ใช่การเมืองแถมยังไม่พอบอกว่าไม่ได้งานนี้ถ้าขืนมาสอบพวกผมผมจะ ทำหน้าที่ในการถอดถอนรัฐมนตรีว่าอย่างนั้นปัตตะ <laughs> มันไม่ใช่ครับ นะการเมืองก็คือการเมืองแต่ถ้าความผิดอาญาจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายบริหารก็ต้องถูกดำเนินคดีทั้งสิ้นครับ อย่าไปบอกว่าฝ่ายบริหารมาก้าวก่ายฝ่ายนิติบัญญัติไม่เกี่ยวกัน นะการก้าวก่ายหมายถึงการทำหน้าที่ในสภา แต่กรณีการดำเนินคดีนั้นจะเป็นใครเป็นมนุษย์หน้าไหนในประเทศนี้ หาก มีพฤติการหรือพฤติกรรมว่าจะกระทำความผิดก็หน่วยงานแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับก็ต้องทำหน้าที่กันไป หนักกว่านั้นอีก ปรากฏว่ามีพรรคการเมืองบางพรรค พอเขาจะตรวจสอบสวมาจากการฮั้ว เลือกตั้ง โดดเข้ามาป้องเฉยเลย บอกว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ใช่เป็นการฮั้วเฮ้ยเขาเลยถามตอบว่าเอ้าแล้วพรรคการเมืองนั้นรู้ได้ยังไงว่าเขาฮั้วหรือไม่ฮั้ว <laughs> คุณรู้ได้ยังไง นะคุณมาโต้แทนสวบอกไม่ได้มาจากการฮั้วเขามาจากรัฐธรรมนูญคุณรู้ได้ยังไงว่ามาจากการฮั้วหรือไม่ฮั้วหรือว่าคุณทำเองหรือเปล่าเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตหรือข้อสงสัยขึ้นมาว่าถ้าอยู่เฉยๆคุณจะไปเกี่ยวอะไรกับสว สสต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบด้วยซ้ำไปนะครับ นะว่ากรณีสวที่เขามีการกล่าวหาหรือ ดี เอส ไอ เขาได้หลักฐานมาระดับหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ นะมันเป็นเรื่องของการฮั้วจริงหรือไม่ คุณต้องสนับสนุนให้ฝ่ายกฎหมายนะพนักงานสอบสวนหรือ ดี เอส ไอ ดำเนินคดีเป็นไปตามกฎหมายครับแต่ไม่ใช่โดดตุ๊บลงมาบอกว่าโอ้ยสวไม่ได้มาจากการฮั้วคุณรู้ได้ยังไง นะคุณรู้ได้ยังไงก็คุณไม่ใช่สวเนี่ยหรือว่าสวมาสังกัดพรรคการเมืองของคุณและแม่ก็เลยรู้ทั้งหมดหรือเปล่า ครับวันนี้เลยอดไม่รนทนไม่ไหวเอาประเด็นนี้มาพูดหน่อยนะครับการดำเนินคดีของ ดี เอส ไอ ไม่ใช่การเมืองครับแต่เป็นการดำเนินคดีตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องส่วนจะเป็นอำนาจของ ดี เอส ไอ หรือกกต.นั้นก็ไปว่ากันตามกฎหมายครับครับวันนี้จำนงไชยมงคลใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ